สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกและก็พี่น้องเกษตรกรทั่วไทยทั่วโลกนะครับวันนี้จะพามาดูวิธีการที่จะใช้ประโยชน์จากหญ้านะครับที่เราจะตัดนะครับตัดคือหนึ่งเพื่อที่จะให้หญ้าเนี่ยเป็นคลุมดินนะครับไม่ให้แสงแดดเนี่ยเผาทำลายหน้าดินซึ่งมีจุลินทรีย์แล้วก็ไส้เดือนนยอยู่เต็มไปหมดนะครับ เพราะว่าถ้าเรารักษาความชื้นหน้าดินได้เนี่ยตินซีก็จะแพร่ขยายพันธุ์ได้ไส้เดือนก็จะแพร่ขยายพันธุ์ได้นะครับเราก็ต้อไม่ต้องมาเสียเวลามานั่งควนดินนะครับเสร็จแล้วหญ้าที่มันยาวเกินไปเนี่ยเราก็จะตัดมาเพื่อที่จะเอาไปทําปุ๋ยนะครับไปครับ เห็นไหมครับประโยชน์ที่ได้จากเครื่องตัดหญ้านะครับหญ้าเนี่ยมันจะเป็นผงมาเลยนะครับเนี่ยถ้าเกิดเราเอาไปทําปุ๋ยเนี่ยจะเอาไปหมักก็ได้นะครับมันก็จะย่อยสลายง่ายเพราะว่ามันเล็กมาแล้วมันเป็นชิ้นเล็กมาแล้วนะครับแต่ว่าตรงเนี้ยผมจะไม่เอาไปหมักนะครับผมจะใส่ต้นไม้ที่โคนต้นไม้เลย เนี่ยครับเป็นการใส่ปุ๋ยอีกแบบนึงหลังจากนี้เราก็จะเอาน้ำหมักมาลดนะสักอาทิตย์ละครั้งหรือว่า2วัน3าวันครั้งก็ได้นะครับเสร็จแล้วยาพวกนี้ก็จะย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยเนี่ยครับประโยชน์ของการตัดหญ้าเริ่มเราไม่ต้องไปหาหญ้าที่ไหนนะครับเอายาในพื้นที่เรานี่แหละนะฮะ แล้วาเนี่ยถ,ถ้าทําแบบนี้ถ้ามีความเชื้นเนี่ยครับเราจะตัดได้เดือนหนึ่งเนี่ยสองครั้งเดือนละสองครั้งนะฮะย้าก็จะขึ้นยาวประมาณนี้นะครับทุกครั้งที่เราตัดแล้วก็ย่าจะไม่ทิ้งแล้วก็จะโปโคนต้นไปแล้วก็จะตามด้วยจุลินทรีย์นะครับนะครับเนี่ยเสร็จแล้วพอตามด้วยจุลินทรีย์ปุ๊บเ่าพื้นที่ตรงเนี้ยอากาศก็จะชอนชัยได้นะครับ่าจุลินทรีย์ที่เราเติมลงไปเนี่ยเขาก็จะแพร่ขยายพันธุ์ได้เร็ว แล้วไสเดือนก็จะมานะครับนี่ผมใช้วิธีนี้มาตลอดนะครับดินตรงนี้ถึ่งพัฒนาได้นะครับภายในหนึ่งปีเนี่ยเราจะได้ดินดีๆเลยนะครับสําหรับเพื่อนๆสมาชิกก็ใช้วิธีนี้เลยนะครับถ้าใครอยากจะเพาะปลูกอยากจะทําอะไรเนี่ยถ้าเกิดดินไม่ดีนะครับอย่ากเกิดความท้อนะครับถ้าเราดินเราไม่ดีนะอย่ากเกิดความท้อขอให้เรามีย้านะครับ ขอให้เรามีหญ้าในพื้นที่ของเราในห่านแล้วก็อย่าใช้ขี้งวอย่า <_ C 2> ใช้ขี้คว <_ C 2> ายอย่าใช้ขี้ต่างๆอย่าใช้ปุ๋ยเคมีอย่าใช้ยาฆ่าหญ้าอย่าใช้ยาฆ่า,มาแมลงนะครับใช้ความอดทนแล้วก็ความภาคเพียรน,น้อยนึงนะครับแล้วก็ทําน้ําหมักขึ้นมาสักอย่างหนึ่งนะครับเพื่อที่จะน้ําหมักเนี่ยเราทําเพื่อที่จะเราจะขยายพันธุ์จุลินทรีย์ของเราให้ได้จํานวนเยอะเยอะนะครับที่จะลงไปนะครับจริงๆแล้วน้ําหมักเนี่ยไม่ทําก็ได้แต่ว่าถ้าเราไม่ทําน้ําหมักไม่มีน้ําหมักเนี่ย จุลินทรีย์เราเนี่ยมันจะเพิ่มจํานวนน้อยนะฮะแล้วก็หนึ่งคือข้อดีของการทําน้ําหมักนี่คือเราจะได้จ,จุลินทรีย์เฉพาะตัวที่ดีๆที่มีประโยชน์ต่อการเพราะปลูกนะ,ะประโยชน์มีประโยชน์ต่อการทํเกษตรกรรมเพราะว่าอะไรเพราะว่บบากระบวนการของการทําน้าหมักเนี่ยเราต้องใช้ความหวานเช่นกากน้ําตาลหรือว่าน้ําตาลทรายแดงน้ําตาลโอูทึงพวกนี้นะครับขอให้มีความหวานเพราะว่าจุลินทรีย์ตัวไรเนี่ยเขาจะไม่กินความหวานนะฮะถ้าเจอความหวานเนี่ยเขาจะตายไปนะครับ ถ้าเราใช้ความหวานเข้ามาร่วมในกระบวนการหมักนี่เราก็จะได้เฉพาะจุลินทรีย์ตัวดีๆนะครับแล้วก็สังเกตที่ฝ้าขา,ขาวๆขึ้นข้างหน้าในถังหมักของเรานะครับถ้าเกิดฝ้าขา,ขาวๆเนี่ยสแสดงว่าเราได้จุลินทรีย์เยอะนะครับเพราะว่าจุลินทรีย์เนี่ยเขาจะตัวเล็กครับมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นต้องใช้กล้องจุลทรัศน์เนี่ยขายายถึง4 0 0 0ันกว่าเท่าถึงจะมองเห็นตัวเขานะครับแล้วถ้าเกิดเราเห็นฝ้าขา,ขาวๆเนี่ยน,นั่นคือขี้จุลินทรีย์ที่เราเรียกว่าฮิวมัสที่พืชต้องการเลยนะครับที่พืชต้องการเลย เสร็จแล้วเราทําอย่างนี้แล้วก็เอาจุลินทรีย์นี่มาราดนะครับเพราะว่าในน้ำน้ำหนึ่งหยดเนี่ยจะมีจุลินทรีย์อยู่เป็นล,ล้านตัวเลยนะ <S <S ถ้าเราเติมลงไปเนี่ยทุกวันทุกวันหรือ2อสาวันหร,หรือว่าทุกครั้งที่เราลดน้ำเนี่ยเราจะได้จุลินทรีย์ตัวดีๆลงไปเนี่ยเขาจะคลองพื้นที่นะครับ <S <S แล้วท่านไหนสมาชิกท่านไหนที่หมักลงไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดมีหนอนในถังเนี่ยนะครับ <S <S หนอนในถังเกิดขึ้นเนี่ยเห็นตัวใหญ่ๆเท่าเท่าหลอดเนี่ย น,นั้นคือหนอนมแมลงวันนะครับจริงๆแล้วหนอนมแมลงวันเนี่ยตัวเล็กๆเขาเซ็นได้นะเขาเขาก็จะออกจากไข่ฟักเป็นตัวบินปอแล้วแต่ตรงเนี้ยด้วยอนุภาพของน้ำหมักจุลินทรีย์ของเราเนี่ยเขาจะไปเคลือบเซลล์ผิวจะไปบล็อกทําให้หนอนเนี่ยเป็นตัวไม่ได้ก็เลยต้องเป็นหนอนตัวโต,วตวขึ้นโตขึ้นโตขึ้นแล้วก็ลอกคราบออกมาเป็นตัวไม่ได้สุดท้ายก็จะตายกลายไปเป็นโปรโตีนอยู่ในถังน้ำหมักของเรานะครับเสร็จแล้วท่านไหนเนี่ย เพราะว่ามีเคยมีสมาชิกทักเข้ามาถามว่าอาจารย์ของหนูทําไมมันไม่มีฝ้ามันไม่มีฝ้าข,าขาวขึ้นในถังเลยอ่ะแต่ว่าหนอนเต็มเลยนะครับหนอนเต็มเลยแต่ไม่มีฝ้าสาเหตุเพราะว่าไอ้เจ้าหนอนนั่นอ่ะมันกินฝ้าสีขาวนะมันกินขี้ยูเินซีนะครับมันกินขี้ยูเินซีปุ๊บแล้วก็มันถึงได้ตัวโตนะครับมันก็เลยไม่มีฝ้าขาวในถังเพราะว่าหนอนมันกินหมดนะเพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าเห็นหนอนตัวโตๆเนี่ยให้ท่านยิ้มเลยครับนั่นเราได้ของดีๆแล้วมาใช้แล้วนะครับหรือว่าถ้าไม่มีหนอนถ้าเรากระบวนการเราหมักไม่มีหนอนเนี่ยก็จะเห็นฝ้าขาวๆเต็มนะครับก็มีอยู่สองอย่างถ้ามีหนอนจะไม่มีฝ้าถ้ามีฝ้าก็จะไม่มีหนอนนะครับนั่นแสดงว่าเราได้จุลินทรีย์ตัวดีๆมาใช้แล้วเราก็เอามาลดตรงนี้นะครับตรงนี้เราก็อย่าทิ้งอย่าเนี่ยอย่าทิ้งไม่ว่าเราจะทําวิธีการตัดหรือจะทําวิธีการอะไรก็แล้วแต่ขอให้ได้ย่ามาก็มาโปะนะครับ เพราะตรงนี้เป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากๆเลยต่อการทำกสิกรรมไร้สารพิษเราไม่จำเป็นต้องไปใช้ปุ๋ยที่ไหนเลยนะครับมีแค่นี้ก็ทำกษะิกรรมได้ผมกล้าการันตีครับ ครับว่าหลังจากที่เราตัดเนี่ยมันจะเหมือนกับสนามกอล์ฟเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวจะพาเดินดูนะครับนี่นะครับมันจะเรียบสวยมากเลยเหมือนสนามกอล์ฟเลยนี่แค่ตัดครั้งแรกนะครับถ้าเราตัดอย่างนี้บ่อยๆเนี่ยเราจะมองไม่เห็นพื้นดินเลยนะครับจะเห็นหญ้าเขียวเหมือนสนามกอล์ฟเลยนะครับเดินเนี่ยไม่ต้องใส่รองเท้าเลยก็ได้จะรู้สึกว่านิ่มมากครับ หญ้านี่จะนิ่มนุ่มนิ่มเท้ามากเลยนะครับสวยเลยเหมือนสนามกอล์ฟเลยแล้วก็เครื่องเนี่ยเป็นเครื่องทุ้นแรงอย่างดีเลยนะครับเพราะว่าน้ามันถังหนึ่งเนี่ยตัดได้ทั้งสวนเลยครับเพราะว่าเราเร็วด้วยรวดเร็วด้วยแล้วก็สวยงามแล้วก็หญ้าเนี่ยก็เป็นฝุ่นเป็นผงละเอียดง่ายต่อการนํามาทําปุ๋ยง่ายต่อการย่อยสลายของจุลินทรีย์นะครับ เห็นไหมครับเนี่ยฮะสวยเลยเดี๋ยวจะพาไปดูแถวที่ยังไม่ได้ตัดนะครับว่ามันจะเป็นแบบไหนระหว่างไอ้ที่ตัดแล้กก็ยังไม่ได้ตัดนะครับตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงห้าโมงเย็นนี่ยังไม่ได้ตัดก็จะเป็นแบบนี้ จะดูไม่สวยงามเท่าไหร่นะครับ๋ยวอ้อยที่น้มล้มนี่เดี๋ยวก็จะตัดไปทําปุ๋ยหมดเลยนะครับแล้วก็จะเลี้ยงเอาต้นที่มันตรงๆแล้วก็จะเอาหน่อใหม่ที่อ้วนๆที่เกิดขึ้นมาก็จะบํารุงใหม่ใส่ปุ๋ยใหม่เนี่ยครับที่ยังไม่ได้ตัดครับย้าก็จะเป็นเหมือนจะดอกจะลกเยอะอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวก็จะตัดแถวนี้เป็นแถวต่อไป นไครับแถวนี้เรียบเลยยังกับสนามกลอบเลยครับผมเดี๋ยวตัดอีกแถวหนึ่งก่อนครับ ครับผมภารกิจตัดหญ้าวันนี้สองล่องใช้เวลาแค่ไม่ถึงชั่วโมงนะครับนี่คือข้อดีของเทคโนโลยีนะครับเครื่องไม้เครื่องมือแต่ล่าเราก็เลือกใช้งานเฉพาะสิ่งที่จำเป็นนะครับไม่ได้ใช้ทั้งหมดส่วนเรื่องหญ้าเนี่ยฮะขอเน้นย้ำกับเพื่อนๆสมาชิกแล้วก็พี่น้องเกษตรกรทั่วไทยทั่วโลกเลยนะครับสำหรับ เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะทำกสิกรรมให้ประสบความสำเร็จนะฮะคือหนึ่งลดต้นทุนนะครับคือใช้ทุนให้น้อยที่สุดแล้วก็เพิ่มผลผลิตแล้วก็ได้คุณภาพที่ดีที่สุดครับหญ้าซึ่งคนบางกลุ่มหรือว่าคนบางพวกตำลาบางตำลาเขาบอกว่าเป็นศัตรูนะครับของพืชผักผลไม้ที่เราจะปลูกเนี่ยครับ ขอเน้นย้ําเลยตรงนี้เลยว่าถ้าเกษตรกรท่านไหนหรือว่าคนไหนเนี่ยเห็นหญ้าเป็นศัตร,ตรูบุคคลคนนั้นน่ะจะไม่ประสบผลสําเร็จในการทํากสิกรรมได้เลยอ่ายกเว้นกสิกรรมที่ไม่ไร้สารพิษนะครับตรงนี้ผมขอเน้นย้าว่าถ้าจะทํากสิกรรมไร้สารพิษให้ประสบผลสําเร็จร้อยเปอร์เซ็นเนี่ยคุณจะต้องเห็นเศษไม้ใบหญ้าเนี่ยเป็นทองคํานะครับ ตราบไหนที่เกษตรกรสามารถมองเห็นเศษไม้ใบหญ้าเป็นทองคําได้นะครับเราจะประสบผลสําเร็จอย่างสูงสุดเลยในการทาเกษตรกรรมไร้สารพิษนะครับอย่างเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยทางผ่านผมมันจะไปตลาดเนี่ยมีเพื่อนบ้านคนนึงเนี่ยเขาจะกวาดใบเขาเรียกใบอะไรอะ่ะใบลิ้นจี่ะเขาจะกวาดใบลิ้นจี่ที่มันร่วงหลง่นมันเป็นปีๆนะครับเขาเพิ่งจะกวาดมาเป็นกองพเน,นเทินทึกเลย เขากวาดแล้วเขาจะเผาผมไปเห็นพอดีผมเลยผมบอกว่าพี่จะเผาเหรอผมขอซะฮะเขาก็เลยถามว่าจะเอาไปทําอะไรอ่ะผมบอกว่าจะเอาไปใส่ต้นไม้ทําปุ๋ยแล้วก็บอกว่ามันทําปุ๋ยได้เหรอผมบอกว่าโอ้โหนี่นะสุดยอดเลยตรงเนี้ยใกล้ๆบ้านพี่นยถ,ถัดไปหน่อยหนึ่งเนี่ยผมทากับผมเปิดเป็นกสิกรรมไร้สารพิษเป็นศูนย์เรียนรู้อ่าจะทําเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆเกษตรกรเห็นนี่ว่าการที่จะ เพ่งพาตัวเองโดยไม่ใช้ปุ๋ยเคมีไม่ใช้ขี้งวไม่ใช้ขี้ควายไม่ใช้ขี้หมูขี้ไก่เนี่ยโดยใช้เฉพาะหญ้าก,กับใบไม้ไมเนี่ยใช้ยังไงนะครับพอผมผมไปเอาใบไม้มาเที่ยวนั้นปุ๊บเที่ยวหลังมาในเขาไม่ให้อะไรครับทีนี้เขาจะกวาดใส่ต้นฝรั่งต้นอะไรของเขาในสวนเนี่ยเต็มหมดเลยครับนั่นคือเขาเห็นเขาเล็งเ,เห็นความสําคัญของอของเศษไม้ใบหญ้าผมดีใจนะครับ แม้ว่าเราจะไม่ได้ใบไม้ตรงนั้นนะแต่เราดีใจว่าก็ยังมีคนที่จะเริ่มเล็งเห็นความสาคัญของเศษไม้ใบหญ้าเนี่ยของเหลือใช้เนี่ยเอาไปใช้ประโยชน์ดได้โดยที่เราไม่ต้องไปพึ่งพาปุ๋ยเคมีสารเคมีต่างๆยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงเนี่ยเพื่อที่จะมาเอามาใช้แล้วก็สุดท้ายก็มันจะย้อนกลับมาหาตัวเราเองเนี่ยเป็นเป็นพิษเป็นภัยกับตัวเราเองเพราะว่าอะไรครับใบไ,ไม้ที่เขาไปคุมต้นไม้ตรงนั้นนะ,นะครับหนึ่งคือเมื่อคุมลงไปปุ๊บแสง ส่องไม่ถึงพื้นนะฮะหญ้าบริเวณนั้นอ่ะก็จะไม่ขึ้นนะครับไอ้ที่ขึ้นแล้วก็จะตายไปเพราะว่าเขาไม่ได้สังเคาะแสงนะครับก็จะตายไปแล้วก็ไม่ต้องมาเสียเสียเวลามาเอาหญ่ามาดาย้าบริเวณรอบโคนต้นไม้เรานะครับถ้าเราถมกว้างไปเท่าไหร่หญ้าก็ไม่ขึ้นนะฮะเป็นผลดีด้วยนะครับก็ฝากไว้กับเพื่อนเพื่อนสมาชิกนะครับอ่าถ้าขอเน้นย้ำนะครับถ้าเกษตรกรคนไหนนะฮะ ผันตัวเองมาทําอาชีพเกษตรกรเนี่ยนะครับแบบไร้สารพิษร้อเเนเี่ยผลิตอาหารที่ดีที่สุดในโลกให้กับตัวเองนะครับแล้วก็เพื่อนๆมวลมนุษยชาติเนี่ยคุณจะต้องมองเห็นเศษไม้ใบหญ้านะครับเป็นทองคําให้ได้เป็นสิ่งที่มีค่าให้ได้นะครับคุณจะต้องมองทําตัวนี้ให้ได้เหมือนที่ผมทําเนี่ยครับแล้วท่านจะประสบการสําเร็จก็ฝากไว้เป็นข้อคิดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะฝากไว้แค่นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ